ช่วงสุดท้ายของเวทีความคิดในค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์วันนี้กับผมวีรศักดิ์ขอบเขตนะครับเราคุยกันประเด็นเรื่องของสุขภาพกันหน่อยนะครับก็เป็นเรื่องของการตรวจครรภ์สำหรับคนที่ตั้งครรภ์เป็น เรียกว่าสิ่งหนึ่งสำหรับคนที่มีอายุเยอะขึ้นโดยเฉพาะอายุประมาณสักสามสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยจะได้รับคำแนะนำอยู่เสมอนะครับว่าถ้าเกิดว่าตั้งครรภ์เนี่ยต้องตรวจดูความผิดปกติของโครโมโซมนะเด็กออกมาเนี่ยจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะอยู่ในกลุ่มที่เป็นภาวะดาวน์ซินโดรมไหมนะครับแล้วการตรวจต่างๆณวันนี้มันก็จะมีวิวัฒนาการที่มีความแม่นยำมากขึ้นเจ็บตัวน้อยลงอะไรแบบนี้นะแต่ทีนี้หลายๆคนก็พูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าจำเป็นไหมในการที่ต้องตรวจในส่วนของโครโมโซมที่ผิดปกติสำหรับการตั้งครรภ์และวิธีการตรวจต่างๆเนี่ยการเข้าถึงของสิทธิ์ในการรักษาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราคุยกันนะครับในช่วงของลับคมคิดยกระดับระบบสุขภาพไทยกับ สวรสครับ
ช่วง ลับคมคิด ยกระดับสุขภาพไทยกับ สวรส สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข
เราจะคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงอุษาฉายเกล็ดแก้วครับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและท่านยังเป็นนักวิจัยในเครือข่าย สวรสด้วยครับอาจารย์อุษาครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวถามกันเลยว่าสถานการณ์ของกลุ่มที่เป็นโครโมโซมผิดปกติหรือว่าดาวน์ซินโดรมในบ้านเราทุกวันนี้เป็นยังไงฮะอาจารย์ครับ
สถานการณ์ของโรคโครโมโซมผิดปกติของประเทศไทยก็จะมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ครับ
เนื่องจากปัจจุบันประเทศไทยเราก็มีอัตราการเกิดที่ลดลง แล้วมีแนวโน้มที่กำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
อืม
จะเห็นได้ว่าปัจจุบันผู้หญิงไทยเราก็จะแต่งงานช้าลงนะคะ แล้วก็หากตั้งครรภ์ขึ้นมาเมื่อตอนอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมี
ครับ
ความเสี่ยงสูงที่บุตรก็จะมีโครโมโซมที่ผิดปกติได้ หรือว่าอาจจะมีทารกที่มีภาวะของดาวน์ซินโดรมได้ค่ะ
อืมก็แสดงว่าคือพออายุมากขึ้นแต่งงานช้า แต่นี้เด็กเกิดน้อยลงจริงนะอาจารย์นะเพราะอะไรเห็นคือคนแบบ
ค่ะ
เลือกที่จะเป็นโสดกันมากกว่าถูกไหมอาจารย์คือบางครั้ง
ค่ะ
อยู่อยู่เป็นโสดแต่ว่าคบกันแต่ว่าไม่แต่งงานอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นก็อยู่กันแบบเป็นเพื่อนโอกาสที่จะมาลูกก็น้อยแต่พอมีตั้งใจจะมีลูกเนี่ยบางครั้งอายุมันเยอะเกินไปแล้วอย่างข้อจำกัดที่บอกเอ๊ะสามสิบห้าเนี่ยต้องตรวจทุกอย่างทำไมเกณฑ์ตรงเนี้ยมันมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหนแล้วสำหรับคนที่อายุสามสิบห้าที่บอกว่าควรจะตรวจทั้งโครโมโซมหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยอาจารย์ครับ
อ๋อในในส่วนของผู้หญิงที่มีอายุเพิ่มขึ้นก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งอะค่ะที่ก็จะมี
ครับ
ทำให้บุตรจะมีโครโมโซมที่ผิดปกติได้ค่ะ
อืม คือหมายความว่าคือพอตรงนี้เนี่ยมันต้องมีการคัดกรองมากขึ้นแล้ววิธีการตรวจทุกวันนี้มีการคัดกรองแบบไหนบ้างคะเห็นบอกว่าทันสมัยมากขึ้นเจ็บน้อยลงอะไรแบบนี้อาจารย์ฮะ
ใช่ค่ะในปัจจุบันเราก็จะมีวิธีการตรวจคัดกรองที่ เราเรียกว่าแบบวิธีไม่รุกล้ำหรือว่าถ้าเป็นแปลมาจาก
ยังไงฮะ
non invasive prenatal test หรือ
อืม
นิป นะคะซึ่งวิธีการตรวจวิธีนี้เนี่ยก็จะ หญิงตั้งครรภ์ก็จะไม่มีความเจ็บปวดนะคะเพราะว่าเราก็จะเป็นการตรวจเลือด โดย เลือดที่เราเก็บมาก็จะมีสารพันธุกรรมของทารกในครรภ์อยู่แล้วซึ่งเราก็จะนำเอามาตรวจ โครโมโซมของทารกอะค่ะว่า
อืม
เขาจะมีความผิดปกติไหมซึ่งเราก็จะสามารถตรวจได้หลักๆเลยสามโรคเลยอะค่ะทั้งดาวน์ซินโดรมทั้งเอ็ดเวิร์ดซินโดรมแล้วก็พาทัวซินโดรมค่ะ
ครับ อืมหมายความว่าคือตรวจเลือดคือเจาะเลือดปกตินี่เหรอฮะอาจารย์ครับไม่ได้ไม่ได้ไปเจาะที่น้ำคร่ำใช่ไหมอาจารย์ยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเจาะเลือดปกติเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ทันสมัย ฮะแล้วไปสามารถวินิจฉัยได้ถึงสามโรคของกลุ่มอาการซินโดรมนะอาจารย์
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงด้วยค่ะ
อืมอันนี้คือตรวจแบบไม่รุกล้ำแสดงว่ามีแบบรุกล้ำเหรออาจารย์
ใช่ค่ะ อ๋อเอ่อที่ผ่านมาก็
ครับ
วิธีการตรวจที่ ที่เอ่อสามารถที่บรรจุอยู่ในชุดสิทธิประโยชน์อยู่แล้วก็จะเป็นการตรวจซีรั่มอะค่ะซึ่งเราเรียกว่า
อืม
quadruple test ซึ่งจะต้องเอา เลือดของหญิงตั้งครรภ์มาสกัด เอ่อ
อืม
จากซีรั่มแล้วก็นำเอามาคำนวณว่ามีความทารกจะมีโอกาสที่มีความผิดปกติ มากน้อยแค่ไหนซึ่งวิธีนี้จะให้อัตรา เขาเรียกว่า false positive คืออัตราผลบวกลวงอะค่ะว่าบางทีทารกอาจจะไม่ได้มีความผิดปกติก็ได้แต่ว่าผลออกมาเป็นบวก
อืม
พอผลออกมาเป็นบวกแล้วเนี่ยเราก็จะต้องส่งหญิงตั้งครรภ์เนี่ยไปทำการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมโดยการวิธีเจาะน้ำคร่ำซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่
ครับ
จะมีความเจ็บปวดแล้วก็จะมีความเสี่ยงด้วยอะค่ะเพราะว่า จะอาจจะไปเจาะโดนทารกหรือว่า
อืม
ก็จะ อาจจะทำให้เกิด complication ขึ้นในหญิงตั้งครรภ์นะคะ
ครับดรอุตสาหะพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย สิทธิในการเข้าถึงการตรวจในวิธีการถ้าแบบเก่าเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงเหมือนกันแต่แบบใหม่แบบไม่รุกล้ำเนี่ยดูมัน ปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ตรวจมีความแม่นยำมากขึ้นด้วยเนี่ยสิทธิตรงเนี้ยในของแต่ละบุคคลเนี่ยสามารถเข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหนครับคนไทยตรงเนี้ย
เอ่อของคนไทยณปัจจุบันตอนนี้คือเอ่อ สิทธิข้าราชการน่าจะเข้าถึงได้นะคะแต่ว่าสำหรับของสิทธิบัตรทองหรือสปของที่มีสิทธิหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าก็ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะณณตอนที่ทำงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ
ครับ อืม โอ้ ฮะ
เนื่องจากยังมีราคาแพงอยู่ค่ะ
ฮะ ครับครั้งหนึ่งประมาณเท่าไหร่ดร.อุษานิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ก็มีเอ่อแวรี่ตั้งแต่ประมาณเอ่อห้าพัน ถึงประมาณเป็นหมื่นก็มีนะคะในโรงพยาบาลเอกชนนะคะ
อืม ครับ โอ้คือแสดงว่าตอนที่เราทำวิจัยเนี่ย ตรงเนี้ยยังไม่ ให้ถูกไหมในการที่จะเบิกในการใช้เรียกว่าทำฟรีได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะทำเนี่ยก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเอง ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ สิทธิข้าราชการก็ไม่ได้สิทธิบัตรทองก็ยังไม่ได้อันนี้อย่าไปพูดถึงประกันสังคมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่น่าจะได้ถูกไหมอาจารย์ถ้าเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเอ๊ะพอเป็นแบบนี้แล้วแต่ทีเนี้ยถ้าถามว่าการที่เราจะจ่ายเงินเองอะดร.อุษามันมีความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนฮะในการที่เราจ่ายเงินตั้งแต่ที่อาจารย์บอก varying แต่ ห้าพัน ไปจนถึงหมื่นกว่าบาทเนี่ยในการที่จะตรวจในการคัดกรองกลุ่มโครโมโซมว่ามีความผิดปกติหรือไม่อาจารย์มองไงฮะตรงเนี้ย
เอ่อจริงๆเอ่อ จากงานวิจัยที่ที่ทำมานะคะก็คิดว่า
ครับ
เอ่อวิธีการตรวจนี้จะมีความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ที่เมื่อเปรียบเทียบกับทั้งทั้งวิธีการเจาะน้ำคร่ำหรือว่าวิธีการตรวจซีรั่มอะค่ะ
อืม ครับ
แต่แต่เนื่องจากเราทำการประเมินความคุ้มค่าเพื่อตอบโจทย์ให้กับทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ
อืม
งบประมาณที่เพิ่มขึ้นก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญอันหนึ่งที่สปสช.ก็จะพิจารณาร่วมด้วยอะค่ะเราก็เลยต้องเอางบประมาณของสปสช.มาคิดคำนวณด้วยว่าถ้าในงบประมาณที่มีจำกัดนี้ ราคาค่าตรวจควรจะเป็นเท่าไหร่อะค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งผลงานวิจัยเราก็เสนอข้อเสนอแนะในเชิงนโยบายว่า ควรจะให้กับ หญิงตั้งครรภ์ทุกคนนะคะแล้วก็
อืม
ราคาค่าตรวจก็จะไม่ควรเกิน หนึ่งพันแปดร้อย หรือ สองพัน บาทต่อครั้งค่ะอันนี้ก็คือเป็นผลที่ได้จากงานวิจัยอะค่ะ
ครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทไม่เกิน สองพัน บาทต่อครั้งแล้วก็ถูกบรรจุอยู่ในหลัก สิทธิประกันสุขภาพของสปสช.หรือบัตรทองด้วยถูกไหมฮะดร.
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อุษาถ้าเป็นแบบนี้ อ่าแล้วแล้วในส่วนของเครื่องมือในการตรวจน้ำยาที่ใช้ตรวจเนี่ยถามว่ามันมันคุ้มไหม
ใช่ค่ะ
แปดพัน พันเออพันขอแพ้พันแปดจนถึง สองพัน ทั้งที่ ดรอุษาบอกครั้งแรกเนี่ยค่าตรวจณขณะนี้มันประมาณ ห้าพัน ถึงบางทีลากยาวไปถึงหมื่นเลย คือจริงๆแล้วมันไม่ได้แพงอย่างนั้นใช่ไหมฮะถ้าเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ มัน มันไม่ได้แพงขนาดนั้นละค่ะ ณ ปัจจุบันก็คือเทคโนโลยีเราได้พัฒนาเพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วก็ณขณะนี้ก็คือทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ได้พัฒนา เอ่อ น้ำยาแล้วก็วิธีการตรวจในส่วนนี้ด้วย มันก็เลยทำให้ต้นทุนเนี่ยมีราคาที่ถูกลงค่ะ
ครับแต่ว่าณขณะนี้บรรจุยังฮะดรอุษาว่าสิทธิ์ของบัตรทองนี้สามารถ
เอ่อใกล้ ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้ว
เอ่อ เพราะว่าบอร์ดของสปสช.ได้มีมติเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมาค่ะ ว่าเห็นชอบให้บริการการตรวจคัดกรองด้วยวิธีนี้
อืม
เป็นทางเลือกหลักสำหรับการตรวจคัดกรองกลุ่มอาการดาวในหญิงตั้งครรภ์ค่ะ แล้วก็
อืม
เอ่อกำหนดอัตราเหมาจ่ายคือรวมทั้งค่าตรวจ ค่าเจาะเลือดค่าส่งตรวจต่างๆ
ครับ
ก็คือให้ราคา ไม่เกิน สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อการตรวจหนึ่ง การตั้งครรภ์หนึ่งครั้ง แล้วก็ เอ่อกำลังใกล้จะประกาศให้ให้ใช้แล้วค่ะ นี้อยู่ในระหว่างการจัดทำรายละเอียด แล้วก็
อืม
เอ่อ ร่างร่างประกาศ แล้วก็น่าจะเร็วๆนี้ค่ะ
ครับงานวิจัยของเรายังได้เสนอแนะอะไรต่อไหมครับในตรงนี้ฮะ
เอ่อในส่วนนี้ก็คงเสนอแนะในส่วนของการเอ่อวางแผนว่าเราจะมีการคัดกรอง
อืม
เอ่อแล้วก็ช่วยสนับสนุนในเรื่องของการวางแผนการคัดกรองของทารกในครรภ์ที่มีความผิดปกติได้ได้อย่างไรอะค่ะ
ครับ อ๋อคือประเด็นตรงนี้ยังไงฮะหมายความว่าคือ บางครั้งบางครั้งที่ที่เคยได้ยินมานะ ดรอุษาคือเขาบอกว่าบางทีตรวจมาเนี่ยเขาบอกว่าโครโมโซมเนี่ยผิดปกตินะแต่บางคนอันเนี้ยคือเวลาที่เจอแบบเนี้ยคุณหมอก็ต้องแจ้งในส่วนของ
ค่ะ
ผู้ตั้งครรภ์ถูกไหมครับว่าจะยังคงให้ดำเนินการตั้งครรภ์ต่อมีสิทธิ์ไหมฮะในการเลือกว่าจะดำเนินการตั้งครรภ์ต่อหรือว่ายุติการตั้งครรภ์ เพราะว่าบางคนบอกว่า
อ๋อมีค่ะ
ยังยังยังมีอยู่ไหมตรงนี้อาจารย์
มีค่ะมีค่ะก็คือทาง เอ่อในส่วนที่เราเสนอแนะเพิ่มเติมก็คือเอ่อต้องควรจะประสานกับราชราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยอะค่ะเพื่อปรับแนวทางในเรื่องของการตรวจคัดกรองแล้วก็
ครับ อืม
เอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการให้ความรู้ เอ่อแก่หญิงตั้งครรภ์นะคะเช่นถ้าผลออกมาแล้ว เอ่อเราจะ
อืม
เราจะให้ทางเอ่อหญิงตั้งครรภ์แล้วก็คู่สามีภรรยาเป็นคนตัดสินใจเองอะค่ะว่าจะดำเนินการต่อไปไหมในกรณีที่ผลเป็นบวกเอ่อ แบบนี้ค่ะคือมันจะเป็นไปตามไกด์ไลน์อยู่แล้วค่ะ
อืม มีโอกาสไหมอ่ะว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าโครโมโซมที่เราตรวจพบว่าเราบอกผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเด็กออกมาแล้วเนี่ยมีความ ไม่ผิดปกติอ่ะ ดรอุษา มีไหมฮะแบบเนี้ย
ถ้าเป็นถ้าเป็นนิดนี่ค่อนข้างน้อยมากๆค่ะเท่าเท่าที่เท่าที่สอบถามมามาจากอาจารย์แพทย์นะคะ
สมัยก่อน อืม
แต่แต่ถ้าเกิดเป็นวิธี
ครับ
แต่เดิมค่ะก็ก็มีโอกาสค่ะเพราะว่า false positive ถึงประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อ๋อเพราะว่าเพราะว่าเคยเคยเคยมีคนคนรู้จักเขาเคยเล่าให้ฟังแบบนี้แต่แต่ตรวจนานแล้วต้องแบบประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาบอกว่าเนี่ยโครโมโซมผิดปกตินะแต่ว่าสุดท้ายเขาคุยกับแฟนแล้วเขาแบบเออมาลองปล่อยมายังไงก็จะเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายออกมาก็เป็นปกติก็เลยก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋ออันนั้นคืออาจจะเป็นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วถูกไหมฮะดรอุษาถ้าเป็นแบบนั้น
ค่ะค่ะแต่ตอนนี้วิธีนี้นี่คือแม่นยำมากค่ะ
ฮะ อืมเจ็บตัวน้อยด้วยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับถ้าเป็นอย่างเนี้ยเราเราต้องเราต้องรอว่าสปสชก็จะประกาศเข้างานวิจัยของเรามาในการเป็นฐานถูกไหมครับในการที่จะกำหนดในเรื่องของราคากำหนดในเรื่องของวิธีการกำหนดในเรื่องของการที่จะบังคับใช้อะไรต่างๆเนี่ย ในส่วนของสิ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าคนจะไปต่อยอดต่อมันสามารถไปต่อยอดอะไรต่อบ้างได้ไหมฮะดรอุษา
หมายถึงต่อยอดในเรื่องของงานวิจัยล่ะ
งานวิจัยเนี่ยฮะใช่ครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นต่อยอดงานวิจัยจะเป็นในส่วนของการ implementation นะคะว่า
ครับ
หลังจากที่สปสช.ประกาศ ไปแล้วว่าให้มีการเบิกจ่ายได้เราก็จะต้องไปดูประเมินดูว่าแล้วมี
อืม
หญิงตั้งครรภ์มีอัตราการเข้าถึงที่เพิ่มขึ้นจริงไหมหรือว่า
อ่า
วิธีการตรวจนี้มันมีประเด็น การมันมีประเด็นปัญหาอะไรบ้างเช่นอาจจะ สถานบริการรองรับไม่เพียงพอหรือว่ามีประเด็นปัญหาในเรื่องของการ consult หลังจากที่ได้รับผลแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ implementation research ค่ะ
ครับ หมายความว่าคือณขณะนี้มันต้องยอมรับว่าการเข้าถึงเนี่ย คือ ทุกโรงพยาบาลสามารถเข้าถึงวิธีการตรวจแบบนี้ไหมครับ ในงานวิจัยของเรามีการบอกไหมฮะตรงนี้
เอ่อส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโรงเรียนแพทย์ค่ะที่ที่จะสามารถตรวจให้ได้อย่างของที่รามาเอ่อโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็โรงพยาบาลศิริราชนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ส่วนแล้วก็จะมีที่เป็นศูนย์จีโนมทางการแพทย์อะค่ะแต่ว่า
อืม ครับ
ณตอนนี้ก็คือคิดว่าน่าจะเป็นที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นหลักค่ะ
หมายความว่าถ้าเกิดว่าหญิงตั้งครรภ์ ที่จะตรวจอย่างที่ดรอุษาบอกไปเมื่อสักครู่ว่าไม่มีการกำหนดอายุด้วยถูกไหมครับว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถตรวจได้ในงานวิจัยของเราและสปสช.กำลังจะประกาศคืออายุเท่าไหร่ก็ไปตรวจได้แต่ณขณะนี้ยังคงจำกัดทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยังคงจำกัดที่โรงเรียนแพทย์ซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
โอ้โหมันจะรองรับไหวเหรอถ้าเป็นแบบนี้
ก็คิดว่าหญิงตั้งครรภ์ไม่ได้มีเยอะนะคะ น่าจะรองรับไหวอยู่ค่ะ
<laughs> จริงเหรอฮะ
ค่ะ
เหรอฮะน้อยขนาดนั้นเหรอเดี๋ยวนี้ บางครั้งที่เดินไปทางไหนเห็นแต่คนตั้งครรภ์นะเข็มกลัดเข็มกลัดอยู่ตรงตรงพุงอยู่อะเยอะอะ
ตอน
อาจารย์
ตอนนี้ตอนนี้ต่อปีนะคะ มีทารกที่เกิดประมาณเจ็ดแสนคนเองค่ะทั่วประเทศ
อืมฮะฮะ
เพราะฉะนั้นก็น่าจะรองรับได้อยู่นะคะ
อืม ผมก็เข้าใจว่าคือคนอยากจะมีลูกเหมือนสมัยก่อนเนี่ยเนาะเออจริงๆแล้วมัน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 เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันถ้าเป็นแบบเนี้ย อืมถ้าเป็นแบบนี้แล้วส่วนของโรงเรียนแพทย์โอกาสที่จะกระจายมาตามจุดใหญ่ๆโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี้ยมีไหมฮะถ้าเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าบางคนอาจจะบางพื้นที่ของตัวเองอาจอยู่ไกลของพวกโรงเรียนแพทย์จะมาทางในส่วนของโรงพยาบาลศูนย์ประจำจังหวัดอะไรแบบเนี้ยโอกาสที่จะขยายตรงนี้ มีการศึกษาด้วยไหมครับ
เอ่อคิดว่าในอนาคตก็น่าจะมีนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเอ่อที่สปสช.ให้มีการเหมาจ่ายเรื่องค่าเจาะเลือดแล้วก็ค่าส่งตรวจด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็น่าจะไม่ไม่ไม่ได้เป็นปัญหามากนักเนื่องจาก ที่ถ้าโรงพยาบาลที่อยู่ใน เอ่อต่างจังหวัดมีการเจาะเลือดมาก็น่าจะส่งตรวจแล้วก็สามารถที่จะส่งผลกลับไปได้ค่ะ
อ๋อหมายความว่าคือบางทีอาจจะไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดแล้วก็ส่งต่อมาให้โรงเรียนแพทย์ตรวจให้อ๋อมันก็เป็นเดี๋ยวนี้การแพทย์ทันสมัยเนาะถูกไหมฮะถ้าเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับ ฮะดังนั้นคือความผิดปกติของโครโมโซมนอกจากเป็นดาวน์ซินโดรมแล้วเนี่ยยังคงมีอะไรต้องระวังต่อไหมครับ
จริงๆมีอีกสองโรคก็คือเป็นเอ่อเอ็ดเวิร์ดซินโดรมกับพาพาทัวซินโดรมอะค่ะ
ครับ
แต่เนื่องจากเด็กที่เกิด เอ่อทั้งสองโรคนี้ค่ะ จะมีอายุอยู่ได้ประมาณไม่เกินหนึ่งปีอะค่ะ
อืม
เพราะว่าหรือไม่ทีก็ประมาณเจ็ดวันก็เสียชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย จะไม่ได้ก่อให้เกิดภาระหรือว่าก่อให้เกิดค่าใช้จ่าย เอ่อมากนักเหมือนเท่ากับดาวน์ซินโดรม แล้วก็นอกจากนั้นแล้วดาวน์ซินโดรมก็จะมี เอ่ออุบัติการหรือว่า พบได้มากมากกว่าทั้งสองโรคนี้ค่ะ
ครับ แล้วแล้วสองโรคที่ที่ที่อาจารย์บอกที่อายุอาจจะไม่ยืนนักเนี่ยมันมีความแตกต่างจากดาวน์ซินโดรม
ค่ะ
ทั่วไปเนี่ย มากน้อยแค่ไหนฮะหมายความว่าคือพอออกมาแล้วเราจะสามารถวัดได้เลยใช่ไหมว่าเป็นดาวน์ซินโดรมประเภทไหนกลุ่มไหน
อ๋อวัดได้เลยค่ะ จากโครโมโซมคู่ที่ผิดปกติค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วแล้วแล้วเด็กขอความรู้นิดนึงนะฮะแล้วเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมถ้าเกิดว่าผู้ปกครองเนี่ย
ค่ะ
ปล่อยให้การตั้งครรภ์ยังมีต่อเนื่องไปจนกระทั่งคลอดออกมาจริงๆแล้วเนี่ยอายุของเด็กที่กลุ่มเป็นกลุ่มซินโดรมเนี่ย จะมีอายุยืนยาวมากน้อยแค่ไหนครับ
เอ่อเท่าที่ทำงานวิจัยมาจะมีอายุได้ค่อนข้างยืนยาวเลยนะคะ
เหมือนคนปกติไหมฮะใกล้เคียงไหมครับแบบนี้
คือ ใช่ ประมาณเท่าที่เจอก็อาจจะมีถึงประมาณเอ่อสี่สิบห้าสิบปีได้เลยอะค่ะ ขึ้นอยู่กับการดูแลแล้วก็ระยะ เอ่อความรุนแรงของโรคที่ที่เป็นด้วยอะค่ะ
อืม ครับแต่เดี๋ยวนี้เขาเขาเขามีพวกพวกสถาบันพิเศษไหมฮะในการที่จะฝึกอบรมเด็กกลุ่มนี้โดยเฉพาะก็ก็เริ่มมีการขยายตัวมากขึ้นเนาะดร.อุษาเนาะถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ต้อง พิเศษกว่าในส่วนของทั่วไปไหมฮะถ้าเป็นแบบนี้พอจะทราบไหมฮะตรงนี้
ใช่ค่ะอ่าค่าใช้จ่ายในการรักษาของโรคดาวน์ซินโดรมจะอยู่ที่ประมาณสองล้านห้าแสนบาทต่อคนค่ะ
สองล้านแสนบาทต่อคนหมายความว่าตลอดอายุ ถูกไหมฮะหรือยังไงฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ครับอ่ะอย่างเงี้ยเอามาถึงงานวิจัยของเราพอเป็นแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราทำมาจนสามารถที่จะกำลังสปสชจะกำลังประกาศแล้วแหละสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลแต่อยากจะฝากนิดนึงนะส่งไปที่ประกันสังคมด้วยได้ไหมฮะ <laughs> ว่าเอ๊ะเอาไปให้ใช้ด้วยในการใช้สิทธิ์ด้วยเดี๋ยวเขาก็จะมีพยายามรวมกันอยู่นะตอนนี้ให้เป็นสามสิทธิ์สามารถที่จะร่วมกันสามารถใช้ด้วยกันได้อะไรเนี่ยแต่มันยังไม่รู้อนาคตจะเป็นแบบไหน ดร.อุตสาหอยากจะบอกอะไรกับในส่วนของสิ่งที่เราทำงานวิจัยและผลออกมาเป็นแบบนี้จนสุดท้ายเนี่ยคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยจะได้รับสิทธิ์ในการที่จะตรวจอันนี้เพื่อความปลอดภัยของทารกที่อยู่ในครรภ์ครับ
ก็เอ่อรู้สึกว่าเอ่อภูมิใจนะคะที่ที่ได้
ครับ
เอ่อใช้ความรู้แล้วก็ ความเชี่ยวชาญในเรื่องการประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ แล้วก็นำเอา
อืม
ความรู้ที่ใช้เนี่ยสามารถนำเอามา ประเมินเอ่อมาตรการหลายๆอย่างไม่ไม่ใช่แค่การตรวจคัดกรอง เอ่อโครโมโซมผิดปกตินะคะ
ครับ
ทางทางทีมก็ทำหลายอย่างเลยทั้งยาที่ เกี่ยวที่จะนำไปบรรจุอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ หรือว่ามาตรการอื่นๆเลยที่การผ่าตัดการตรวจวินิจฉัยต่างๆ
อืม
อย่างอย่างที่เพิ่งนำเอาเข้าสู่ในชุดสิทธิประโยชน์ไปก็คือจะเป็นการตรวจวินิจฉัยของโรควัณโรคอะค่ะด้วยวิธี Expert ซึ่งอันเนี้ยก็บรรจุไปแล้ว
อ่า
แล้วก็ประกาศใช้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ก็ก็รู้สึกภูมิใจที่ที่สามารถนำเอาความรู้มาใช้ แล้วก็เพื่อเอาไปเป็นข้อมูลให้กับ เอ่อไปผลักดันเอ่อนโยบายของประเทศอะค่ะ
ครับคือหลายคนบอกว่าบางทีวิจัยเนี่ยมันอยู่ในหิ้งมันเป็นตัวหนังสือแต่อันนี้คือเราผลักดันจนสามารถเป็นรูปธรรมในการเอามาใช้ได้จริงถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับงบประมาณต่างๆที่ที่ที่เวลาทำอะไรต่างๆเนี่ยเวลาที่เขาคำนวณอย่างที่ดร.อุษาบอกที่แรกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้สปสช.ต้องเรียนงบประมาณเท่านี้ต้องเพิ่มเติมอะไรขนาดเนี้ย มองไหมว่าเวลาที่เรามีงานวิจัยใหม่ๆส่งให้เขาแล้วเขาต้องมีการเพิ่มในเรื่องสิทธิของการรักษาเรื่อยๆเนี่ยงบประมาณต่างๆเนี่ยมันจะเอาตรงไหนหรือว่าจะตัดในบางส่วนออกไปหรือว่าบางทีสิ่งที่เคยเป็นงบประมาณในการใช้กับบางโรคอาจจะไม่ความจำเป็นเพราะว่าโรคมันอาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้วอะไรแบบนี้ไหมฮะถ้าเป็นแบบนี้ในมุมมองของดร.อุษา
คือก็เห็นด้วยนะคะว่าถ้าถ้าถ้าเรามีการประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์แล้วเราพบว่ามี intervention ที่ ที่น่าจะนำเข้ามามาสู่ชุดสิทธิประโยชน์
อืม
เรื่อยๆเนี่ยรัฐบาลก็จะต้องมีภาระค่าใช้จ่ายหรืองบประมาณที่ที่เพิ่มขึ้นนะคะแต่
ครับ
อย่างไรก็ตามทางบอร์ดสปสช.เองก็ คำนึงถึงประเด็นในเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะเวลาที่เราประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์เราก็จะประเมินผลกระทบด้านงบประมาณไปด้วย
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสปสช.ก็จะดูอยู่แล้วว่า งบประมาณนี้มันเกินเกินไปไหมหรือว่าจะแบกรับได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งบางครั้งต่อที่ที่เจอนะคะเอ่อ
ครับ
เราเห็นว่ามาตรการนั้นคุ้มค่าจริงแต่ว่า
อืม
budget impact หรือว่างบประมาณที่ที่ต้องใช้เนี่ยมันเกินไปที่สปสช.จะจ่ายได้เราก็จะไม่ได้บรรจุอันนั้นเข้าอยู่ในชุดสิทธิประโยชน์อะค่ะคือทางเชื่อว่าทางบอร์ดสปสช.ก็จะดูในหลายๆอย่างค่ะ
ครับ ครับแต่ก็ต้องหาแนวทางนะว่าจะเอาแบบไหนให้ประชาชนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดถูกไหมฮะคือพยายามดูแลสุขภาพให้ครอบคลุมทุกด้านให้ได้มากที่สุดน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวรอดูข่าวดีหลังจากที่ประกาศใช้ในส่วนของสิ่งที่ท่านอาจารย์อุษาได้วิจัยมานะครับสำหรับการตรวจโครโมโซมที่ผิดปกติของหญิงตั้งครรภ์ขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านรองศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงอุษาฉายเกล็ดแก้วจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับนักวิจัยเครือข่ายสวรสกับช่วงของลับคมคิดยกระดับระบบสุขภาพไทยกับสวรสครับ